แม้ก่อนผ่าตัดก็กลัวเนี่ย <laughs> อะไรกลัวไงก็ไม่รู้ แล้วบอกว่าตั้งแต่ผ่าแล้วมันไม่มีอะไรเลยสบาย ถ้ารู้อย่างนี้ผ่าตั้งนานแล้วมาทนปวดตั้งสามปี
ตัวการผ่าตัดข้อเทียมเนี่ยเขาก็จะ การันตีนะครับนะว่ามันจะมีอายุการใช้งานเนี่ยอยู่ได้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ปี เคสนี้นะครับคนไข้เนี่ยมีปัญหาเรื่องเจ็บเข่านะครับด้านขวาเนี่ยมาเป็นหลักหลายปีนะครับเป็นเรื้อรังเนาะการผ่านการรักษาการกินยาการฉีดยามาไม่รู้ต่อเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะครับอาการเนี่ยก็ยังคงมีอาการปวดอยู่ใช้ชีวิตประจำวันได้ลำบากนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือคนไข้เนี่ยเริ่มมีอาการเริ่มขาเริ่มโก่งครับเริ่มผิดรูปนะครับ เดินได้น้อยลงเรื่อยๆ สุดท้ายคนไข้ก็ตัดสินใจในการผ่าตัดนะครับ คนไข้คนนี้ก็อยู่ในกลุ่มที่รุนแรงนะครับมีอาการขาโก่งเยอะแล้วก็มีอาการเจ็บเยอะเอ็กซเรย์เนี่ย ลักษณะช่องบริเวณข้อเข่าเนี่ย ที่เป็นที่อยู่ของหมอนรองเข่ากับผิวข้อเนี่ยก็หายไปหมดแล้วนะครับมีแต่ตัวกระดูกล้นๆที่มีการเสียดสีกันทำให้คนไข้เนี่ยไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในการรักษาด้วยวิธีการแบบไม่ผ่าตัดนะครับผมเนื่องจากโรคข้อเข่าเสื่อมแบบรุนแรงเนี่ยตัวผิวข้อเนี่ยมันมีการเสื่อมมากแล้วจะสังเกตได้ว่าคนไข้เนี่ยมีอาการเจ็บทั้งเข่าด้านในแล้วก็เข่าด้านนอกมีขาโก่งนะครับแล้วก็มีเจ็บเข่าด้านหน้าที่เป็นฝั่ง ลูกสะบ้าด้วยฉะนั้นเนี่ย ข้อเข่าที่ประกอบไปด้วยสามองค์ประกอบเนี่ยเสื่อมหมดเลยฉะนั้นการผ่าตัดเนี่ยก็จะแนะนำเป็นการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียมแบบเต็มข้อนะครับเทคนิคในการผ่าตัดแผลเล็กนะครับหรือว่า เอ็ม ไอ เอส ที เค เอ นะครับผมจะเป็นการผ่าตัดที่แผลเนี่ยเล็กพอที่จะใส่อุปกรณ์ข้อเทียมเข้าไปได้นะครับก็จะมีการยืดเอ็นด้านในนะครับเพื่อที่จะให้ตัวเข่าเนี่ยกลับมาตรงก็มั่นคงเดินได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมตัวข้อเทียมที่ใส่เนี่ยเราก็จะเป็นข้อเทียมรุ่นที่ ด้านบนเนี่ยจะใช้เป็นวัตถุดิบที่เป็นตัวโคบอลโครมนะครับ ตัวนี้มันก็จะแข็งแรงนะครับสามารถที่จะ รับกับการงอเหยียดการหมุนงอของเข่าได้ดีนะครับส่วนตัว วัตถุดิบที่ใส่ตรงบริเวณกระดูกตรงทีเบียนะครับจะเป็น ไทเทเนียมนะครับตัวเป็นไทเทเนียมตัวไทเทเนียมเนี่ยความยืดหยุ่นเนี่ยมันจะเทียบเท่าใกล้เคียงกับกระดูกของคนเรานะครับมันก็จะสามารถที่จะอยู่กับกระดูกได้โดยที่ไม่มีผลต่อตัวกระดูกมากนักนะครับผมตัวการผ่าตัดข้อเทียมเนี่ยเขาก็จะการันตีนะครับนะว่ามันจะมีอายุการใช้งานเนี่ยอยู่ได้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ปี หลังที่เราใส่เหล็กอะไรเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะมีการฉีดยาแก้ปวดนะครับจะผสมเป็นค็อกเทลนะครับทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีโอกาส ปวดหลังผ่าตัดน้อยลงนะครับการผ่าตัดโดยเทคนิคแบบนี้นะครับจะมีการเสียเลือดน้อยนะครับผู้ป่วยเนี่ยหลังผ่าตัดจะ มีโอกาส ที่จะต้องได้รับเลือดเนี่ยน้อยมากนะครับก็ยืนยันว่าสามารถที่จะเดินได้ได้เร็วหลังผ่าตัดนะครับส่วนการใช้งานต้องพักการทำงานนานแค่ไหนก็โดยปกติแล้วการผ่าตัดข้อเข่าเทียมเนี่ยในช่วงหกสัปดาห์แรกเนี่ยเรามักจะให้คนไข้ใช้งานน้อยๆนะครับเนาะยังไม่ได้ใช้งานเยอะมากส่วนเรื่องแผลผ่าตัดเนี่ยของผมจะเป็นใช้ตัวไหมแบบละลายได้นะครับผลลัพธ์การรักษาเนี่ยของคนนี้ก็อย่างที่เห็นกันนะครับคนไข้ก็สามารถเดินได้พอใจดีสำหรับผลการผ่าตัดนะครับอาการปวดของเดิมหายไปแล้วก็ขาตรงขึ้น การงอเหยียดเข่าก็ทำได้ดีก็ตอนนี้ผู้ป่วยเนี่ยที่หกสัปดาห์ก็เริ่มเข้าเข้าใกล้สู่ภาวะปกติแล้วนะครับรอบหน้าก็อาจจะพิจารณานัดคิวผ่าตัดอีกข้างหนึ่งไปเลย นะครับผม